สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ พบหน้าคุณครูอีกแล้ว สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยของสิ่งแวดล้อมค่ะ และวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมและชุมชนค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับชุมชนบ้าง ถ้าเด็กสงสัยและอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเราเนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมชนของเราอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กอยากรู้แล้ว เดี๋ยววันนี้ครูจะยกตัวอย่างให้เด็กได้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเราเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง หนึ่งเลยอย่างแรกเลยค่ะเด็กคะสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเรามีประโยชน์ต่อชุมชนก็คือเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต สงสัยไหมนะว่ามันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตได้ยังไง ใช่แล้วค่ะ เวลาถึงฤดูกาลอย่างเช่น ช่วงนี้เป็นหน้าฝนใช่ไหมคะเด็กๆสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยก็จะมีป่า มีธรรมชาติ แล้วก็จะมีของที่อยู่ในป่าที่เราสามารถนำมาผลิตอาหารได้ อย่างเช่นพวกเห็ดหรือผักต่างๆค่ะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเราเนี่ยเป็นอะไรได้อีกนะ ใช่แล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ อย่างเช่น สถานที่เขาพนมรุ้ง เป็นสิ่งแวดล้อมที่สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเราเนี่ยมีประโยชน์ที่เอื้อเฟื้อต่อชุมชนมากเลย และสุดท้ายนี้เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเรา อย่าตัดต้นไม้ทำลายป่า เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องรู้จักเก็บขยะที่ตัวเองกิน แล้วทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย หรือสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้ทิ้งถังขยะนะคะเด็กๆคะอย่าทิ้งตามพื้นเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้สถานที่นั้นๆดูสกปรกและไม่สวยงามค่ะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปดูแลสิ่งแวดล้อมแถวๆบ้านของครูก่อนนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ